สวัสดีครับพี่น้อง เห็น ทีมงานเขามาเลี้ยงเป็ดครับผมก็เลยเก็บภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เก็บภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมวิถีอีสานคนเลี้ยงเป็ดพี่น้องครับผม เป็ดบ่รู้ว่า แถวบ้านเฮาเขาบ่จักครับผมนี่ก็เลยเห็นภาพครับผมก็เลยเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เป็นอาชีพที่มีรายได้นะพี่น้องเด้อสร้างรายได้หลายเลยพี่น้องนี่ การเลี้ยงเป็ดนี่ครับผมนี่ ครับผมการเลี้ยงเป็ดครับผมเป็นอาชีพเสริมอย่างดีเลยพี่น้องนี่ครับผม เลย เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ ครับเป็ดเป็ดไข่บ้านเฮานี่ครับผมนี่ ไว้กินตามทงตามท่าที่เขา เกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง กินตามทงตามท่าที่เขาเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องนี่ครับผม ไข่ออกหนึ่งแผงหนึ่งกัน หลายบาทอยู่เด้อพี่น้องครับ เป็นอาชีพ บ่แม่นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักได้ก็ได้ครับนี่ การเลี้ยงเป็ดครับผมพี่น้องนี่ เออเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ อันไหนอยาก มีอาชีพ เสริมอาชีพหลักกะ เบื้องไหนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม เลี้ยงเป็ดไข่ครับผมนี่ เห็นไปเลี้ยงอยู่ข้างทางก็เลยเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ พี่น้องในเบื้องในแง่งครับผมนี่ เป็ดไข่ครับผมนี่เลี้ยงเป็ดไข่ ปล่อยตามทงตามทาที่เขาเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง บางใดที่เขาเกี่ยวเขาแล้วครับปล่อยครับผมนี่